กฏแห่งกรรม เรื่อง อย่าจมในทุกข์อย่าเพลินในสุข สิ่งที่เราคิดหรือว่าวาดภาพเอาไว้นั้น บางครั้งมันก็แตกต่างจากความเป็นจริงได้ มนุษย์เรามีความสามารถในการปรับตัวได้สูงมาก ไม่ว่าจะเจอกับความทุกข์เจอกับความยากลำบากเช่นไร ใหม่ๆก็อาจจะรู้สึกทำท่าว่าจะไม่ไหว บางครั้งก็คิดว่า ตนเองจะทำร้ายตัวตนเองก็มีไม่อยากจะอยู่ต่อไปอีกแล้ว นี่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการสูญเสียความสามารถทางกายหรือทางกายภาพ บางคนพิการอย่างเช่นว่าตาบอดหูหนวกหรือว่าเสียแขนเสียขา แต่ยังรวมไปถึงการสูญเสียผู้คนที่เป็นที่รักสูญเสียสิ่งที่เคยทนุถนอมเคยครอบครอง และหลายคนก็คิดว่าถ้าหากว่าสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปฉันต้องแย่แน่ๆแต่ว่าพอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆแม้ว่าจะมีความทุกข์ตอนแรกๆอย่างหนักหนาแต่ว่าพออยู่ไปนานๆเข้าก็สามารถที่จะยิ้มออกได้ สามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อนก่อนเกิดเหตุได้ เรื่องแบบนี้ เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมันได้ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ ก็มีการคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วว่าลอนดอนนี้ต้องเจอแน่ๆฮิตเลอร์จะต้องส่งเครื่องบินรบมาถล่มลอนดอนแน่ๆหลังจากที่ประกาศสงครามกันแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีการทิ้งระเบิดใส่กรุงลอนดอนเขาก็ประมาณว่าถ้าทิ้งระเบิดหลายเดือนติดต่อกัน ก็คงจะมีคนล้มและเสียชีวิตสักประมาณหลายแสนคน บาดเจ็บอีกหลายล้านคน แต่เขาก็คาดการณ์ต่อไปว่าผู้คนในกรุงลอนดอนนั้นซึ่งมีถึง4 ล้านคน คงจะตื่นตระหนกกันมากมายจะต้องมีคนที่เป็นโรคประสาทก็มีต้องได้รับการบำบัดทางจิต เขาก็เลยเตรียมสร้างโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกเพื่อรองรับคนที่จะตื่นตระหนกตกใจจนเป็นโรคจิตโรคประสาทได้ ครั้นเมื่อถึงวันที่เยอรมันส่งเครื่องบินมารบแล้วถล่มลอนดอนอย่างที่คาดตลอด8 เดือน แต่ไม่ใช่ทุกวันนะก็มีบางช่วงที่ยืดเยื้อติดต่อกันเป็นเดือน2 เดือนหรือว่าหลายๆวัน ตึกรามบ้านช่องต่างๆที่เรียกว่าล้มระเนระนาดถูกทำลาย ผู้คนก็เสียชีวิตจำนวนไม่น้อย ถึงแม้ไม่เท่ากับที่คาดเอาไว้แต่ที่ผิดคาดมากๆคือคนไม่ได้ตื่นตระหนกเท่าไหร่นัก แทนที่จะต้องอพยพลี้หนีภัยออกมาจากลอนดอนไปอยู่เมืองอื่นๆปรากฏว่าผู้คนยังอยู่ที่เมืองลอนดอนแล้วผู้คนที่ป่วยเป็นโรคจิตโรคประสาทตื่นตระหนกตกใจจนเป็นบ้าเป็นหลังก็มีน้อยมากโรงพยาบาลที่เตรียมเอาไว้รองรับคนผู้ป่วยเหล่านี้สุดท้ายแล้วต้องเปลี่ยนให้ไปเป็นค่ายของทหารเท่านั้นหรือว่าค่ายสงเคราะห์สถานสงเคราะห์ผู้ที่ประสบกับภัยสงครามแล้วก็แปลกดีคนลอนดอนหลังจากที่เจอการทิ้งระเบิดมาอยู่พักใหญ่แล้วทีแรกๆก็ตื่นตกใจอยู่หลบเครื่องบินหลบระเบิด แต่ตอนหลังนี้ทั้งๆที่มีเครื่องบินบินมาทิ้งระเบิดมีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเสียงหวอดัง แต่ว่าผู้คนจำนวนมากก็ยังเฉยเมย แม้แต่เด็กก็ยังวิ่งเล่นอยู่บนถนน ผู้คนก็ยังเดินไปเดินมาจับจ่ายซื้อของกันคือไม่มีอาการตื่นตระหนกตกใจอะไรเลย นี่ชี้ให้เห็นว่าคนเราบางครั้งนั้นก็คาดการล่วงหน้าไปในทางลบทางร้าย ว่าจะเลวร้ายกว่าความเป็นจริง คนอังกฤษก็กลัวเหมือนกันทีแรกว่าถ้าเกิดเยอรมันเอาเครื่องบินมาถล่มฉันก็คงจะต้องเป็นไปแน่ๆฉันจะอยู่ยังไงดี แต่พอเกิดขึ้นจริงๆทั้งที่ระยะเวลาก็ยาวนานตั้ง8 เดือน แต่ผู้คนจำนวนไม่น้อยกลับอยู่กับมันได้ เครื่องบินมีสัญญาณว่าจะมาถล่มก็ไม่หลบไม่ตื่นตระหนกตกใจ ส่วนหนึ่งชี้ให้เห็นว่า คนเรานั้นมีความสามารถในการปรับตัวได้ ถึงแม้ว่าภัยสงครามจะรุนแรงมีความเดือดร้อนมีความยากลำบากแต่ว่าก็สามารถปรับตัวปรับใจได้ ธรรมชาติของมนุษย์นั้นมีสองด้านด้านหนึ่งคือชอบคิดในทางลบทางร้าย โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องการคาดการณ์ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวตนเองบางคนถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับตนเอง ฉะนั้นคนทุกวันนี้ก็มีความเครียดสูงกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นตั้งแต่เหตุการณ์ธรรมดาในชีวิตประจำวันเช่นรถติดหรือว่าลูกกลับบ้านผิดเวลาถึงเวลาแล้วยังไม่กลับก็คิดไปแล้วในทางลบทางร้ายว่าเกิดอันตรายกับลูกไหมลูกถูกลักพาตัวไหม หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเครียดขึ้นมาทันที หรือไปตรวจสุขภาพก็คิดไปแล้วว่าจะต้องพบโรคร้ายๆมันยังไม่เกิดขึ้นเลยยังไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นยังไงแต่คิดไปแล้วไปทางลบทางร้าย แล้วก็เลยเครียด ขณะเดียวกันคนเราก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือความสามารถในการปรับตัวสิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้นแม้ว่าทีแรกไม่อยากให้มันเกิดหรืออาจจะคิดว่าเกิดแล้วฉันแย่แน่ๆแต่พอเกิดขึ้นจริงๆมันก็ทุกข์อยู่ช่วงหนึ่งเสร็จแล้วก็จะค่อยๆรู้สึกดีขึ้น เคยมีการทดลองในคนทดลองให้ฟังเสียงเลื่อยยนต์หรือว่าเสียงเครื่องดูดฝุ่นฟังโดยใส่หูฟังประมาณ 45 วินาทีทุกคนเลยบอกว่ามันแย่มากมันอึดอัดรำคาญเสียงดังมาก ต่อมาเขาก็ให้ทดลองกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ให้ฟังเสียงเดียวกันนั่นแหละ แต่ใช้เวลาแค่15 วินาที แล้วถามความรู้สึกของผู้คนสองกลุ่มนี้ว่ารู้สึกแย่อย่างไรรู้สึกมีความทุกข์อย่างไรรู้สึกหงุดหงิดมากน้อยเพียงใด แล้วก็ให้แต่ละคนนั้นให้คะแนนว่ามีความรู้สึกหงุดหงิดอย่างไร โดยเฉพาะในช่วง15 วินาทีสุดท้าย โดยสามัญสำนึกแล้วคนที่ฟังเสียงเลื่อยยนต์เสียงเครื่องดูดฝุ่น45 วินาทีน่าจะทุกข์กว่าคนที่ฟังเสียงเครื่อง15 วินาทีเท่านั้นเพราะฟังนานกว่าแต่ปรากฏว่าคนที่ฟัง15 วินาที กลับมีความทุกข์มีความเครียดมีความหงุดหงิดมากกว่าคนกลุ่มแรกที่ฟัง45 วินาที แต่ว่าเขาให้บอกความรู้สึกของตัวเองในช่วง15 วินาทีสุดท้าย กลุ่มคนที่ฟัง45 วินาที พอถึง15 วินาทีสุดท้ายนั้น มันเริ่มชินกับเสียง คือปรับตัวได้ก็เลยไม่หงุดหงิดมากคะแนนความทุกข์คะแนนความเครียดอาจจะแค่5หรือ6แต่กลุ่มผู้คนที่ฟัง15 วินาทีเนื่องจากไม่ได้มีเวลาให้ปรับตัว หรือทำใจไว้ก่อนหรือทำความคุ้นเคยก็เลยรู้สึกมีความทุกข์มากคะแนนความทุกข์คะแนนความเครียดก็พุ่งถึง8หรือ9เลยทีเดียว คนฟังนานกว่ากลับทุกข์น้อยกว่าคนที่ฟังไม่นาน แต่นี่ก็เป็นเพราะธรรมชาติของคนเรา มีความสามารถในการปรับตัวสูง ฉะนั้นเวลาที่เราจะเจอความทุกข์มันจะดีถ้าเราเตือนใจตัวเองว่า สิ่งที่เราคาดการอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดหรือถึงแม้จะเลวร้ายแต่สุดท้ายเราก็จะปรับตัวได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรหรือเหตุการณ์อะไรก็ตามเพราะธรรมชาติของคนเรานั้นทุกข์แค่ไหน อย่างเช่นสมมุติว่ามีความทุกข์ระดับ-10พออยู่ไปนานๆมันจะทุกข์น้อยลงเรื่อยๆจาก-10อาจจะขยับลดลงเป็น-5แล้วก็-3สุดท้ายก็อยู่จุดศูนย์คือจุดที่เป็นปกตินั่นเองระดับเดียวกันกับเมื่อก่อนที่จะเจอกับความทุกข์นั้น นี่เห็นได้อย่างชัดอย่างคนที่ตาบอดเสียขาถ้าไม่ไปซ้ำเติมเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเองความทุกข์นั้นก็จะค่อยๆลดลง จนถึงระดับที่เท่ากับก่อนเกิดเหตุการณ์ทำให้ตัวเองต้องพิการนั้นได้ ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความสุขเพราะว่าได้โชคได้ลาภได้เสพได้เจอของอร่อยอร่อย ตอนที่เจอเหตุการณ์ใหม่ๆความสุขก็จะพุ่งอาจจะบวก10เลยก็ว่าได้ แต่พออยู่ไปนานๆความสุขก็จะค่อยๆลดลงลดลง ผ่านไป2เดือนอาจจะเหลือแค่บวก5ผ่านไปอีก1เดือนอาจจะลดเหลือ0คือความรู้สึกอยู่ในระดับเดียวกับเมื่อก่อนที่จะได้เกิดโชคเกิดลาภ อย่างคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ไม่ว่าสลากกินแบ่งสลากกินรวบ ในเมืองนอกอย่างเช่นในอเมริกา มีสลากกินแบ่งสลากกินรวบมากมายไม่ได้ผูกขาดโดยรัฐบาลฉะนั้นคนที่ถูกรางวัลที่1มีเยอะมากบางรางวัลนั้นมีระดับร้อยล้านพันล้านก็มีที่พูดนี้ก่อนเสียภาษีนะ พอไปสอบถามความรู้สึกของผู้คนเหล่านี้ ตอนเมื่อถูกรางวัลใหม่ๆแล้วก็ตามไปถาม ถึงหลังจากเวลาผ่านไปสัก6เดือน ก็พบว่าความสุขของผู้คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ตอนแรกๆมันก็พุ่งปี๊ดสูงขึ้นไปแต่ว่าพอผ่านไปสัก6เดือนความรู้สึกจะลดลงสู่ระดับศูนย์คือมีความรู้สึกเดียวกันกับก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่นั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ตรงกันกับหลักของพระพุทธศาสนาที่ว่า ความสุขก็ไม่เที่ยง ยิ่งความสุขที่เกิดจากโชคลาภจะอยู่ได้ไม่นานแม้กระทั่งสุขจากการกินการดื่มการเที่ยวดูหนังฟังเพลง กินอาหารมื้อแรกก็อร่อยคำแรกก็อร่อยพอกินไปนานๆความอร่อยก็จะลดลงเรื่อยๆ ความสุขก็ลดลงเช่นกันที่จริงความอร่อยไม่ได้ลดลงแต่ความสุขลดลงยิ่งถ้ากินบ่อยๆกินซ้ำๆ ความสุขก็จะลดลงจนอาจจะเท่ากับศูนย์ คืออยู่ในระดับเดียวกันกับตอนก่อนที่ยังไม่ได้กินเสียด้วยอีก ฉะนั้นคนที่ดีใจมากๆไม่ว่าจะได้อะไรมาแม้กระทั่งได้คู่ครองที่หลงรักมานาน ทีแรกก็มีความสุขแต่พอเวลาผ่านไป1ปี2ปี3ปีไปถึง10ปีความสุขก็ลดลงจนกระทั่งอาจจะกลายเป็นความเบื่อหน่ายแทนไปด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าความสุขก็ไม่เที่ยงแล้วก็แปลว่าจิตของคนเรานั้น ก็มีความสามารถในการปรับตัว จากสุขมากก็ค่อยๆลดระดับลง ก็เกิดความเคยชินจนกระทั่งลดสู่ระดับปกติมีความทุกข์มากก็เหมือนกันความทุกข์ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไป ถ้าไม่ไปซ้ำเติมเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวตนเองอีก ในที่สุดความทุกข์นั้นก็จะลดน้อยจนเหมือนกับแทบจะไม่มีความทุกข์เลยเป็นปกติ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เตือนใจเราว่า เวลามีความทุกข์ก็อย่าไปกลัดกลุ้มมันมากมายนัก เพราะว่าถ้าให้เวลาใจเราก็จะค่อยๆคลายความทุกข์นั้นได้เอง แต่ในทางตรงกันข้าม เวลามีความสุขไม่ว่าจะสุขเพราะได้ลาภได้รับสิ่งที่สมหวัง โดยเฉพาะเป็นเรื่องของสิ่งเสพทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่ว่าจะเป็นการกินดื่มเที่ยวเล่น ความสุขนี้ แม้จะขึ้นเร็ว แต่ว่าในที่สุดมันก็จะลดลง ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ จนรู้สึกเฉยๆ เราสังเกตได้เวลาที่เราไปซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ๆ หรือซื้อแท็บเล็ต หรือได้รถคันใหม่ๆ ดีใจมากในขณะที่ซื้อใหม่ๆนั้น แล้วพออยู่ไปอยู่ไป เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งก็รู้สึกเฉยๆเสียแล้ว นั่นก็คือความสุขลดลง เพราะใจของเราปรับตัวจากเดิมที่ทุกข์มาก ก็ปรับจนเหลือเฉยๆ จากเดิมที่สุขมาก ก็ปรับตัวจนกระทั่งรู้สึกเฉยๆ นี่เป็นเครื่องเตือนใจว่า เวลาที่เรามีทุกข์ก็อย่าไปกลัดกลุ้มกับมันมากนัก อย่าจมดิ่งในกองทุกข์นั้น และเวลามีความสุขก็อย่าเพลิดเพลินในความสุขมากนัก เพราะอะไรอะไรก็ไม่แน่ บอกกับตัวเองเสมอๆว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทั้งความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจ ความทุกข์บางอย่าง เช่น การเสียขาพิการ อาจจะไม่ได้ขากลับคืนมาอีก หรือดวงตาที่เสียไปแล้ว มันก็ไม่ได้กลับคืนมาอีก แต่ความรู้สึกความทุกข์นี้จะค่อยๆลดลงลดลง จนกระทั่งไม่ได้มีความทุกข์เท่าไหร่ ความสุขก็เหมือนกัน สุขมากก็อย่าไปเพลิดเพลินในความสุขนั้นๆ เพราะสุดท้ายเราก็จะกลับมาสู่เรียกว่าโหมดปกติ เตือนตัวเองว่าแล้วมันก็จะผ่านไป มีความสุขก็ไม่เที่ยง มีความทุกข์ก็ไม่เที่ยง อย่าไปดีใจจนลืมตัวลืมตน แล้วก็อย่าทุกข์จนเสียผู้เสียคน ยิ่งถ้าเรามีสติ รู้จักปล่อย รู้จักวาง รู้จักเท่าทันความคิดในอารมณ์ ไม่ปรุงแต่ง หรือซ้ำเติมเพิ่มเติมเข้าไป ด้วยความทุกข์ ด้วยการคิดปรุงแต่งในทางลบทางร้าย เราก็จะดีวันดีคืนได้ แต่ถ้าหากว่าเราประสบกับความทุกข์ ขณะเดียวกันเวลาเรามีความสุข มีความยินดี ดีใจ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าไปหลงเพลิดเพลินดีใจกับมันมากมายนัก เพราะไม่งั้นแล้วจะเสียใจว่าทำไมเราไม่สุขเหมือนเดิมล่ะ อันนี้เป็นธรรมดาธรรมดานั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ